นะคะเรามาพบกับคุณแม่สวัยค่ะที่มีอาการต้อกระจกนะคะเพราะทานดีคอนแทคไปแล้วค่ะตาแจ่มขึ้นชัดขึ้นนะคะเรามาฟังจากปากคุณแม่สวัยกันเลยค่ะคาะคุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะทีแรกก็ตาเจ็บที่มัวไปหมดเลยว่ามองอะไรไม่ค่อยเห็นค่ะตาแฉะม,มีอาการตาแฉะนะคะทีนี้ไปหาหมอหมอก็ให้ยามาหยอดหยดไม่หายค่ะ หยดยามานานหรือ,อยังครับเป็นเดือนเลยเป็นเดือนล้วน,นี้ไม่หายพอดีก็มาทานยาตัวนี้ก็ค่อยทั่วสว่างขึ้นค่ะคือไม่ได้ทานดีคอนแทคไปตาแจ่มขึ้นใช่ไหมคะสว,<ต>สว่างแล้วก็พอดีอว่าไปหาหมอเดือนที่แล้วหมอตรวจหมอก็บอกว่าอืไม่ต้องลอกแล้วไปทานอะไรมาผมก็บอกไม่ได้ทานก็บอกเขาแบบนี้ก็มาทานยาตัวนี้แหละที่ให้ลูกเป็นให้ ค่ะคุณแม่นะคะจากที่คุณหมอนัดผ่าแล้วนะคะกะ็หลังจากทานดีคอนแทคไปนะคะไปพบหมออีกครั้งหนึ่งคุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องผ่านะคะอาการดีขึ้นเกือบเป็นปกติเลยนะคะตัดแว่นก็ไม่ต้องใส่ค่ะ,คะการมองเห็นการอ่านหนังสือก็ชัดเจนใช่ไหมคะคุณแม่ค่ะนะคะ,ะผลลัพธ์จากการดีคอนแทกทานดีคอนแทคนะคะซึ่งเห็นผลลัพธ์ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะก็ ผู้ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วอยากจะทานดีคอนแทคสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะวันนี้นะคะอ้อจะมาพบกับพี่ท่านหนึ่งนะคะที่ทานดีคอนแทคแล้วอาการดีขึ้นเดี๋ยวเราไปพบกับพี่ปามโมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ปามโมกสวัสดีค่ะก็จากที่เคยทานดีคอนแทคไปนะคะพี่ปามโมกได้ทานดีคอนแทคไปเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ ก่อนอทานนะคะเมื่อก่อนสายตามันผ้ามัวเวลาเรามองแสงแดดเราตาเราจะสู้แสงแดดไม่ได้เลยครับพอมาทานดีคอนแทคไปแล้วนะเริ่มสายตาเริ่มดีขึ้นดีขึ้นตอนนี้สู้แสง,แสงได้สบายมากครับค่ะก็พี่พามกนะคะได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปนะคะอาการที่แพ้แสงนะคะแสบตาน้ำตาไหลด้วยไหมคะพี่ไม่ถึงขนาดจะไหลามากนะ ค่ะนะคะหลังจากทานดีคอนแทคไปแล้วก็มีอาการที่ดีขึ้นนะคะทำให้ตาสู้แสงได้แล้วก็มาทํางานเนี่ยก็ไม่ไม่ไมรู้สึกว่ารู้สึกว่าตาตัวเองฝ้ามัวมองไม่ชัดมีบางทีก็มีน้ําตาไหลออกมาพอมาได้กินดีคอนแทครู้สึกว่าตาเจ็มน้ําตาไหลก็หายดี <ตา S 1> ขึ้นมากาค่ะ มองอะไรเหมือนมันเป็นภาพซ้อนน่ะไปหาหมอไงหมอบอกว่าเป็นต้อเนื้อคุณต้องลอกถ้าไม่ลอกตาคุณจะมองไม่เห็นเพื่อนไงแนะนำไงบอกลองกินตัวนี้ดูผลิตภัณ e ฑ์ดีคอนแทคกินแล้วมันก็ดีขึ้นไปหาหมอหมอบอกไม่ต้องลอกแล้วตาคุณน่ะรู้สึกว่าตาคุณจะดีแล้วนะครันนี้เจนก,ก็กินเรื่อยมามันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆตาก็มองเห็นมีอาการเป็นต้อต้อเนื้อคะ่ะแล้วคุณหมอให้ผ่า แต่ป้าก็ไม่ผ่าป้าก็เลยลองซื้อมาทานดูแล้วก็จาก,การมันก็ดีขึ้นมาส,สักสิบวันเนี่ยรู้สึกสายตามันก็จะดีขึ้นมันก็จะสว่างขึ้นดีมากเลยคะ่ะดีคอนแทคเนี่ยดีมากเลยคะ่ะมันก็ไม่แพงมันก็คุ้มราคาลองทานดูมันก็ได้ผลนะคะแล้วก็สายตาเราก็ดีเยี่ยมมากเลยคะ่ะผมเป็นเบาหวานเสร็จแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกขึ้นตาแสบตาครับแสบตาแล้วก็ตามันฝ้ามองอะไรไม่ไชัด เล้วเสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มากินแล้วก็ก็รู้สึกว่าตามันแจ่มใสดีดีคอนแทคเขาดีลงซื้อดีคอนแทคเขาไปรับประทานแล้วก็คุณจะรู้สึกสบายใจแล้วก็ตาจะแจ่มใสดีขึ้นมากครับผมดีคอนแท อาหารเสริมสำหรับดวงตาคุณออดีคอนแทคนะคะในในวันนี้ค่ะเราจะมาเบิกสินค้านะคะดีคอนแทคทุกท่านที่สั่งซื้อมาค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าขั้นตอนการเบริกสินค้าของแท้นะคะจากสำนักงานใหญ่ต้องเบิกอย่างไงบ้างนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็จะนำบินที่เราเปิดบินมาแล้วนะคะวันนี้สั่งซื้อดีคอนแทค120กล่องค่ะเดี๋ยวเรายื่นบินให้กับสตูเลยนะคะ เดี๋ยวรอน้องที่จะสแกนเช็คนะคะแล้วก็ตรวจสินค้าท,คทุกท่านนะคะที่สั่งซื้อสินค้าที่คอนแทคมากับคุณอ้อนะคะมั่นใจได้เลยค่ะจะได้ของแทร้อยเซนนะคะทุกกล่องนะคะเราสแกน QR code มานะคะ ค่ะด,ดีคอนแทคนะคะทุกท่านที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตาทานได้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังสแกน QR code อยู่นะคะทุกกล่องจะมี QR code ที่ทางบริษัทออกให้นะคะตรวจเช็คได้ค่ะตอนนี้รับสินค้านะคะ1กล่องนะคะ1กล่องใหญ่เนี่ยจะมี120กล่องเล็กนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูกันนะคะว่าสินค้าของแท้นะคะดีคอนแทคว้าวเราเปิดออกมาดูเลยนะคะ ทุกท่านที่สั่งมานะคะมั่นใจได้ค่ะจะได้รับของแท้แน่นอนนะคะมี QR Code นะคะตรงนี้2จุดนะคะแล้วก็จะมีออยเลขออยนะคะค่ะสามารถที่จะตรวจเช็คได้เรามีบาร์โค้ดที่เช็คได้นะคะจากขำนักงานใหญ่ว่าเป็นของแท้นะคะทุกท่านที่สั่งซื้อกับคุณอ้อนะคะจะได้ของแท้ร้อเซเลยนะคะค่ะถ้าทุกท่านที่มีอาการแพ้แสงแต่คันเดินตาเป็นต้อนะคะ สั่งซื้อดีคอนแท็กกับคุณอ,อ้อได้เลยนะคะเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ